อาหารเช้าโรงแรมเลิศ ทุกคนดู ว้าวดูตระกูลผักทั้งหลาย ไม่เคยเจอผักเยอะแบบนี้มาก่อนเลยเพื่อนๆดูสิ โอ้ my god มีลูกพรุนอีกแล้วเหมือนตุรกี เม็ดอะไรเนี่ย มะกอกดอง โอ้ อย่างเยอะ ดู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 อย่างเพียบ ตระกูลผักทั้งนั้น นี่ไม่พอนี่มีอีก อะไรวะเนี่ย โอ้โห อันนี้ทูน่าทูน่า นี่อะไรไม่รู้ นี่อะไรไม่รู้พริกหยวก เฮ้ยเขากินกันแปลกๆวะ อะไรวะเนี่ย นี่ ชีส โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดๆชีสเพียบ ไหนเรามาดูตรงนี้เฮ้ยน้ำมันมะกอกของชอบ ดูเครื่องเทศโอ้โหอย่างเยอะอลัง แต่ขอดูซิตอนเช้ามีอะไรบ้างตรงนี้
มัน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 
นี่ไข่เป็ดต้ม นี่อะไรครับ
มัน
เห็ดไอ้นี่น่ากินว่ะเห็ด
เหรอแต่ฉันนิยมเหรอ
นี่ออมเล็ตนะน่ากินว่ะน่ากิน เดี๋ยวเสิร์ฟให้น้องถ่ายรูปหน่อยอ่ะเอาคลาม อันนี้น่ากินน่ากิน โอ้ อันนี้อะไรอีกหม้อนี้มีอะไรหม้อนี้มีอะไร อันนี้อะไร
นี่คืออะไร
โอ้นี่ก็น่ากิน
นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่น่ากินว่ะ อันนี้ไข่ชีสป่ะชีส ไม่มีเนื้อวัวนะอันนี้อะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ morning ค่ะพี่
วันนี้เป็นเช้า
แอบดูหน่อยสินี่ลูกไส้กรอกอะไรอ่ะพี่พี่ไก่ร่วง
น่าจะหมูนะคะ
หรือจะไปกินเนื้อวัวแบบที่นี่เขาชอบกินเนื้อวัวกัน
เอาเหรอ
เฮ้ยหมูมึง เอ้ยนี่ไอ้ก็น่ากินนะอุ้ยตายชนแรงนี่ก็น่ากินนะพี่
ไม่รู้หมูเลยเนาะ
โอ้ยน่ากินน่ากินน่ากิน ดูขนมซี่โคซอง โอ้โห พอกินชั่วโมงหนึ่งพอไหมเนี่ยเรา อย่างเยอะ นี่ ดูบ้าไปแล้ว มุมของหวาน อย่างเยอะ ลูกเกดอะไรเนี่ยขนมปังอุ้ยเฮ้ยโอ้ว้าวเค้ก โอ้ยนี่อยากกินเหมือนกันอือ เฮ้ยโคตรอลังเลยอะเค้กอลังมากเลยอะ สุดๆพี่เบ้ดูเค้กดิโอ้ นี่ที่มาอยากกินนี่ไง โอ้น่ากินน่ากินอยู่อยู่นี่โคตรน่ากินเลย กรี๊ดดูผลไม้ผลไม้ ว้าว พอขอนอนที่นี่แล้วกันขอนอนตรงนี้ สุดๆโอ้โหสุดๆชอบชอบมากชอบมาก